วันนี้จะลองมาหมายคลองดูนะท่านผู้ชมนะ เป็นคลองไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ก็ประมาณ ไม่กี่เมตรแหละ ไม่น่าจะถึง10 เมตรนะครับ ก็มาลองตามล่าตามคลองดู โอ้โห คลองแบบนี้ปลามันจะมีเหรอเนี่ย น้ำมันขุ่นเกือกเลยครับ เนี่ยครับ หมายก็จะเป็นลำคลองแบบนี้แหละ โอ้น้ำขุ่นดู อย่างกับไอ้น้ำควายลงเล่น ก็จะเป็นลำคลองที่ยาวไปด้านโน้นนะครับโน้นเลยยาวไป ตามนี้แหละ <coughs> ตามแนวนี้แหละ แต่ตรงนี้มันจะรกหน่อยนะครับแต่ถ้าไป ถัดไปอีกโน่นข้างในโน่นก็จะ โล่งนิดนึง ลำบากเลยครับแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าปลามันจะขึ้นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สำหรับวันนี้ก็จะเอาปลาให้ได้แหละ กี่โมง ดูเวลาก่อน แป๊บหนึ่ง 10:12 น.ก็ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ อาจจะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเพราะว่า ผมไม่ได้ห่อข้าวอะไรมานะ ก็มาติดตามแล้วก็ลุ้นกันว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าหรือว่าจะแห้วนะครับ ไป ลุย เมื่อกี้ฝั่งโน้นปลาไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยมาเลาะคลองไอ้ไปปลาย ของคลองเมื่อกี้นั่นแหละ ก็ทางปลายเนี่ยมันจะเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา แต่ปลาตัวใหญ่ไม่น่าจะขึ้นมานะครับทางนี้นะ โบ ไม่เหลือ ไซส์เล็ก แต่ก็อ้วนดีนะท่านผู้ชมนะ มันตัวอ้วนอยู่แต่มันไซส์เล็กแค่นั้นแหละ โบ เรียบร้อย ไม่ไหวท่านผู้ชม ตายตายตาย วันนี้วันหนึ่ง ปวดมาก ก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยง 5 นาที ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะ ปรากฏว่าปลาไม่ขึ้นครับ เนื่องจาก น้ำมันขุ่นนะ ทางเหนือเรียกว่าโอ้ยขุ่นโลดๆนะครับ ปลาไม่ขึ้น ก็เลยมาเลาะยิงตามคลองเล็กๆ ที่ ตรงปลายๆของ ลำคลองอะนะครับ ปลาใหญ่มันไม่ขึ้นมา ก็เจอแต่ปลานิลไซส์เล็กครับ นี่ ก็เลย ถือโอกาสทดสอบความแม่น <laughs> นี่ ตัวแค่เนี้ยประมาณฝ่ามือ หนึ่งตัว แล้วก็ ตัวหนึ่ง ตัวที่สอง สองตัว ได้แค่นี้นะครับ โอ้ ฝืดฝืดฝืด เก็บ ก็ไม่เป็นไร บางวันก็ โชคดีบ้างนะครับ หมานบ้าง บางวันก็ จะเป็นแบบนี้แหละ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ หมายธรรมชาตินะครับ อ่ะ กลับบ้านกัน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปแล้วครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไป กลับบ้านกัน ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้อาจจะฝืดนิดนึง ไปไปไป หมดสภาพแล้วครับ